สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทานข้าวที่ร้านกับข้าวบ้านสวนกันค่ะ วันนี้ร้านกับข้าวบ้านสวนเขาเปิดเป็นวันแรกหลังจากที่เขาปิดไปแล้ว สอง เดือนค่ะ แล้วก็เวลาวันหยุดนะคะเขาก็ปรับเปลี่ยนด้วยค่ะ วันนี้เรามาดูเวลากันนะคะว่าเขาปรับเปลี่ยนยังไงนะคะ นี่คือเวลาเราจะหยุดทุกวันอังคารค่ะ เปิดนะคะ วันพุธเราจะไม่มีตอนกลางวันนะคะ ถ้าใครมาทานวันพุธจะต้องมาทานตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเขาเปิด ห้าโมงค่ะวันพุธ และวันพฤหัสนะคะ จนถึงวันจันทร์ก็เปิด สอง รอบค่ะ ก็คือรอบเช้านะคะ สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายโมงค่ะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ห้าโมงเย็นจนถึง สามทุ่มนี่เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ใครที่จำไม่ได้นะคะ กดบันทึกตรงนี้ไว้ได้เลยนะคะ พิกัดนะคะอยู่ตรงสวนดอกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็ขับรถมาทางโรงพยาบาลสวนดอกค่ะ จนมาถึง วัดโรงเรียนวัดสวนดอกนะคะ ปากซอยเขาจะตรงข้ามกับโรงพยาบาลประสาทค่ะ เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ จนกระทั่งเจอนี่เลยค่ะ โรงแรมชายารีสอร์ทนะคะ เราประตูรั้วเราจะอยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเลี้ยวสามารถที่จะเลี้ยวเข้ามา แล้วก็หาที่จอดรถได้เลยนะคะ ที่จอดรถค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาลองดูเมนูเขาค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเมนูเขามีอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะเมนูเขาค่อนข้างที่เล่มนี้เลยนะคะ เป็นเมนูของทางร้านค่ะ เราเปิดดูนะคะ โอ้โห เปิดนี่คือว้าวมากเลยนะคะ เพราะว่าอะไร นี่เมนูเขาหนามากเลยค่ะ นี่ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นกระดาษเฉยๆนะคะ ทุกหน้าของเขาจะเป็นแบบเมนูหมดเลยนะคะ ใครอยากเลือกทานอะไรนี่คือแบบเยอะมากเลยจริงๆ ดูแล้วแบบ เป็นปึ๊กเลยนะคะเนี่ยเมนูของร้านนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะเราจะ มาทานอะไรเดี๋ยวหาโต๊ะนั่งก่อนค่ะ ในร้านนี้นะคะเขาจะเป็นแบบ Open Air ค่ะ สามารถที่จะเลือกนั่งตรงไหนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาหลายท่านก็มีโต๊ะใหญ่รองรับอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเลือกเลือกโต๊ะนี้กันดีกว่าค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะเลือกเมนูอะไร อาหารที่นี่นะคะบอกได้เลยค่ะว่าเยอะมากๆเลยนะคะ เมนูเขาเยอะมากแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าไม่อร่อยค่ะ แค่คุณรู้สึกว่าอยากกินอะไร อยากทานอะไรเลือกมาได้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้เราเลือกได้แล้วค่ะ เราจะทานเป็นข้าวผัดโป๊ะแตกนะคะ แล้วก็ต้มยำโป๊ะแตกค่ะ แล้วมีปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ที่อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าหน้าตาอาหารที่เราสั่งวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาค่ะ มาแล้วนะคะ อาหารที่เราสั่งไว้ที่บอกเมื่อกี้เมนูที่เราได้สั่งไว้โอ้วันนี้จาน นี่เลยค่ะ อยากจะให้เห็นใกล้ๆนะคะ ว่าโอ้โหแบบฟูมากเลยเนื้อแบบ กุ้งกับปลาหมึกของที่นี่นะคะ ตัวเขาไม่เล็กเลยค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ทั้งกุ้งแล้วก็ปลาหมึกค่ะ แล้วนี่เลย อยากจะนำเสนอก็คือนี่เลยปลาค่ะปลาทอดน้ำปลานะคะ จานนี้จานใหญ่ค่ะ จริงๆแล้วเขามีสองนะคะ ก็คือจานเล็กแล้วก็จานใหญ่ ถ้ามาหนึ่งคนสองคนก็สั่งเป็นแบบว่าจานเล็กได้นะคะ ก็จะได้ครึ่งตัวค่ะ อันนี้คือจานใหญ่ค่ะ ก็คือได้ปลาหนึ่งตัวเลยนะคะ และที่สำคัญคือเขาจะมาพร้อมกับนี่เลยคือ signature ที่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ เป็นน้ำยำที่มีมะม่วงด้วยค่ะ และนี่เลยที่เราขาดไม่ได้ วันนี้เปิดวันแรกนะคะ เราก็ต้องสั่งเลยก็คือต้มยำโป๊ะแตกค่ะ ดูค่ะว่าโอ้โหเนื้อเนื้อกุ้งของเขานี่แบบว่าตัวแน่นมากเลย แล้วก็สดมากเลยนะคะ มีความแน่นมากเลย วันนี้เราก็ทานข้าวกันอยู่สองคน เมนูประมาณนี้ก็อิ่มมากๆแล้วนะคะ ร้านนี้ถือว่าอาหารเขารสชาติแบบดีมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาเขาไม่แพง ไม่แพงไม่พอนะคะ ปริมาณอาหารเขาเยอะมากจริงๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาทางนี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะที่จะแวะมาที่ร้านกับข้าวบ้านสวนนะคะ ทุกอย่างสะอาดปลอดภัยแม้กระทั่งช้อนนะคะ ก็ยังแบบเขาแรปมาอย่างดีน่าประทับใจมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะก็อาหารที่เราสั่งมาหนึ่งอย่างสองอย่างแล้วก็ข้าวผัดสองจานนะคะสำหรับทานสองคนค่ะ เท่านี้นะคะก็ไม่แพงมากแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาทางสวนดอกนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าอย่าลืมนะคะ เข้ามาได้สองเวลาค่ะ สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายโมงต้องรีบหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครกลัวพลาดก็สามารถที่จะโทร โทรจองค่ะ โทรจองสำรองโต๊ะก่อนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่า มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ไว้เจอเจอ ถ้าเกิดมีโอกาสผ่านมาก็อย่าลืมค่ะ ร้านกับข้าวบ้านสวน ยี่สิบสอง สวนดอกค่ะ มาแล้วค่ะ เช็คบิลนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารที่เราทานกันเมื่อกี้นะคะ อาหารค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็รวบรวมกับเครื่องดื่มนะคะ รวมแล้วจ่ายไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเองค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะทานค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้ามานะคะ ร้านกับข้าวบ้านสวนเลี้ยวรถเข้ามาเลยนะคะ นี่เลี้ยวเสร็จเรียบร้อย ไม่ว่าเราจะจอดรถตรงไหนนะคะ มีที่จอดเยอะมากเลยค่ะ ถ้ามุมตรงนี้เต็มนะคะ ก็สามารถที่จะจอดไปจนสุดทางนู้นได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่ามากจริงๆนะคะ ข้างทางนะคะ ข้างทางก็ยังจอดได้เลยค่ะ คือสรุปแล้วในนี้ทั้งหมดเลยจอดได้หมดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาต้องแวะมาร้านกับข้าวบ้านสวน ยี่สิบสอง สวนดอกค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมาเจอเจอกับเมนูอะไรที่อร่อยอร่อยก็จะมานำเสนอให้กับว่าเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่าร้านกับข้าวบ้านสวนเขามีอะไรอร่อยอร่อยอีกค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย